ทีนี้ความสงบเป็นอยู่ด้วยความสงบ มันก็ได้เหมือนกัน อยู่ด้วยจิตที่สงบไม่วุ่นวายไม่เร่าร้อนไม่กระเสือกกระสนไปที่ไหนมันสงบ แต่มันก็ต้องมีความหมายที่ถูกต้องเหมือนกัน ไม่ใช่สงบตายสงบไม่มีอะไรคิดนึก แม้แต่คำว่าสงบก็คุณฟังดูดี มันมีความหมายที่พลิกแพลงได้ กลายเป็นเรื่อง เล็กๆเรื่องตื้นๆไปก็ได้ มันนอนสงบอยู่ในโลงนี่ คนสมัยนี้ที่ว่าฉลาดนะ มักจะ หมายความว่าความสงบก็คือไปนอนอยู่ในโลงนะ เนื่องจากแปลคำที่พระสวด เวลามีศพผิดเตสังบูปสโมสุโขนี่ เอาไปล่อเป็นอุปสโมสุโขนอนอยู่ในโลง เขามักจะพูดแต่เมื่อมีโลงศพวางอยู่ตรงหน้า แล้วก็สวดคาถานี้ นิจจาวัตสังขาราอุปาทวธัมมิโนอุปชิตวานุชันติเตสังวูปสโมสุโข เลยเอาไปเป็นคำล่ออุปสโมสุโข หมายถึงนอนอยู่ในโลง แต่คำนี้ก็หมายถึงนิพพาน อุปสมะนะหมายถึงนิพพาน นี่ก็เป็นสุขอย่างยิ่ง เอาไปเล่าให้นอนในโลงเป็นสุขอย่างยิ่ง ความหมายคำว่าสงบ มันก็ดิ้นได้มากอย่างนี้ มันไม่ได้เปรียบเทียบอะไรกันจะพูดว่าสะอาดสว่างสงบหรือพูดว่าว่าง มันก็ไม่ได้เปรียบเทียบอะไรกันนอกจากว่าไอ้คำว่าว่างนั้นมันน่ากลัว มันอยู่ในรูปนกติ ส่วนคำว่าสะอาดสว่างสงบนี่มันน่ารักหรือว่าพอจะเล่นด้วยได้ เพราะมันอยู่ในรูปโพสิทีฟ เนี่ยตัวอย่างที่จะพูดได้มันมีหลายอย่างอย่างนี้ คือว่า เป็นอยู่ด้วยสติก็ได้เป็นอยู่ด้วยความไม่ยึดมั่นถือมั่นก็ได้ เป็นอยู่ด้วยจิตที่สะอาดสว่างสงบก็ได้ คืออาจจะ สรุปขึ้นมาได้อีกสักคำหนึ่งว่าเป็นอยู่ด้วยปัญญา มีพระพุทธภาษิต อยู่มากเหมือนกันที่ยกย่องปัญญาสรุปอะไรลงไปในปัญญา ให้ปัญญาเป็นยอดของทั้งหมด แล้วอื่นๆก็จะถูกลากมาเอง ที่เป็นอยู่ด้วยปัญญาก็ต้องให้เป็นปัญญาชนิดแท้จริงอย่าเป็นปัญญาเฉโก อย่างที่ว่า ถ้ามันปัญญาแท้จริงมันก็ต้องเป็นปัญญาที่เห็นอันนี้อีก รู้อันนี้อีก คือความไม่ยึดมั่นถือมั่นนั่นจึงจะเป็นปัญญาที่แท้จริง มันก็เป็นอันเดียวกันกับความไม่ยึดมั่นถือมั่นหรือความสะอาดสว่างสงบ ที่ถ้าใครชอบคำว่าปัญญาก็จงเป็นอยู่ด้วยปัญญา ถ้าขอให้เป็นปัญญาจริง อย่าเป็นปัญญา ของความหลอกลวง คือความไม่รู้เท่าเราคิดว่าปัญญานี่ คือเป็นปัญญาที่เป็นทาสของกิเลสฉลาดที่สุดในการที่จะทำไปตามความต้องการของกิเลสเหมือนคนสมัยนี้ปัญญาอย่างนี้ใช้ไม่ได้ เมื่อจะพูดว่า อะไรสักคำหนึ่งให้สั้นที่สุดให้กระทัดรัดที่สุด ให้ลึกซึ้งที่สุด ก็อยากจะพูดว่าเป็นอยู่ด้วยจิตว่าง คือใช้คำว่าจิตว่าง จึงเลยพูดคำนี้ขึ้นมา นี่ไม่ใช่ว่าพูดเอาตาม ความพอใจหรือสะดวก ใจของตัวเอง พูดจากไอ้บทสรุปทั้งหมดของพระพุทธศาสนาเรื่องสุญญตา คือเรื่องความว่าง แม้จะมีคำสอนที่ ชัดอยู่ว่า พุทธศาสนาสอนเรื่องความไม่ยึดมั่นถือมั่น มันก็มีการสรุปอยู่ในคำว่าสุญญตาคือความว่าง ไอ้ว่างนั่นคือปราศจากความไม่ยึดมั่นถือจากปราศจากความยึดมั่นถือมั่น ก็ยังปราศจากอะไรทุกอย่างอีกด้วย โดยเฉพาะคือปราศจากผู้ยึดมั่นถือมั่น ปราศจากตัวสัตว์ตัวบุคคล ผู้ยึดมั่นถือมั่นและที่จะถูกยึดมั่นถือมั่น แล้วมันเป็นคำคำเดียว พยางค์เดียวว่าว่าง มันก็ ดูขลังหรือศักดิ์สิทธิ์ดีเป็นพยางค์เดียว แต่ตรงนี้อยากจะแนะถึงคำว่าพยางค์เดียว คนโบราณในอินเดียเขาชอบ อะไรอะไรพยางค์เดียวเนี่ย เพราะว่า เขามีวิธีการอย่างนั้น โดยเหตุที่มันง่ายแก่การจำการคิด การพูดการกระทำแม้กระทำพิธีรีตอง หรือแม้แต่จะตวาดตัวเอง หรือจะตวาดพูดผีปีศาจมารร้ายในที่ไหนก็ได้ ด้วยคำพูดเพียงพยางค์เดียว แต่ที่แพร่หลายที่สุดที่รู้จักกันมากที่สุด ก็คือคำพูดว่าโอม ในคำพูดว่าโอมเนี่ย ให้ร้อง มาอย่างกับว่าช้างร้องหรือฟ้าผ่าเลย คือแผดเสียงว่าโอม สำหรับตะเพิดเสนียดจันไรทุกอย่างพูดผีปีศาจทุกอย่างกระทั่ง ตะเพิดตัวเองที่มันจะ บ้าจะโง่จะหลงจะอะไรขึ้นมา ไม่ใช่คำว่าโอมนี่ เป็นคำพูดพยางค์เดียวสำหรับเริ่มต้นพิธีรีตองเริ่มอะไรทุกอย่างด้วย นี่คำว่าโอมมันหมายความต่างๆกันตามลัทธิศาสนานั้นๆ แต่มันเป็นของฝ่ายพราหมณ์ฝ่ายฮินดู รวมพระเจ้า ทั้งหมดไว้ในคำว่าโอม พระพรหมผู้สร้างพระอิศวร พระนารายณ์ผู้รักษาพระอิศวรผู้ทำลายล้างอะไรก็ตามนี่รวมพระเจ้าทั้งหมดนี้ไว้ในคำว่าโอม จากการเปล่งเสียง ที่สำคัญที่สุดคือสระ อะสระอุ แล้วก็อังอังหรือมะ มันจึงเป็นโอมออกมา ที่พุทธศาสนาพุทธบริษัทเดินตามก้นพวกนี้ใช้คำหยาบๆไปตัวเองพวกตัวเอง เอาคำว่าโอมในฝ่ายศาสนาพราหมณ์มาใช้เหมือนกัน โอมคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขึ้นมา ไอ้บทสวดที่แต่งขึ้นใหม่เรื่องนะโม8 บทนะ อะอุมะ อะคือพระพุทธเจ้าอรหังอุหมายถึงพระธรรมว่าอุตตโมมะหมายถึงมหาสังโฆพระสงฆ์นี่แกล้งว่า เพื่อให้มีโอมเขาขึ้นมาในฝ่ายพุทธศาสนาเนี่ยมันคล้ายกับย้อนหลังข้าวคลอง ไปหาศาสนาฮินดู โดยเหตุที่อยากจะมีพยางค์ศักดิ์สิทธิ์สักพยางค์หนึ่ง ในพุทธศาสนาสำหรับใช้ทำพิธีรีตองตวาดเสนียดจันไรตวาดพูดผีปีศาจตวาดกิเลสว่าโอมขึ้นมาบ้าง นี่พูดคำว่าโอมจะยืดยาว เพราะมนุษย์จะต้องมีอาวุธ เหมือนกับสายฟ้าฟาด สำหรับฟาดให้ภูตผีปีศาจ มีคำว่าโอมขึ้นมา ทีนี้เมื่อเขาจะใช้คำว่าโอมอะไรกันก็ตามผมใช้คำว่าว่าง สำหรับเป็นสายฟ้าฟาด ทำลายภูตผีปีศาจ ทำลายกิเลสของตัว ตวาดตัวกูของกูให้มัน หายหัวไป แล้วก็ไม่ใช่ เป็นผิดผลอะไรของผมมันเป็นของพระพุทธเจ้าคือคำว่าสุญญตาสุญโย ว่างเปล่าจากตัวตน เลือกเอาคำนี้ขึ้นมาใช้ในลักษณะ ที่เขาใช้คำว่าโอมกัน นี่เพื่อให้เห็นว่าคำพูดพยางค์เดียวนั่นมันสำคัญอย่างนี้มนุษย์ต้องการอย่างนี้แล้วเราก็จะมีเขาว่างก็จงใช้คำว่าว่างเถอะ สำหรับ การปราบปราม ข้าศึกศัตรูคือกิเลส หรือแม้จะเริ่มต้นพิธีรีตองอะไรของพุทธศาสนา เมื่อเขาใช้คำว่าโอมกันเราใช้คำว่าว่าง ฉะนั้นในคำว่า จิตว่างเนี่ย มันจึงมีรากฐานมีที่มา มีเหตุผล ที่จะพูดว่าจิตว่าง สำหรับเราผู้เป็นพุทธบริษัท